นี่กูว่าไปพูดก่อนหวะ
เออก็เฮาบ่เฮาเกียร์
บ่แม่น ไปพูดแม่นบ่
เออ
ไปจะย่างขั้นนั้นออกมาพี่
เออ บ่ได้ ไป
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ทีมงานลูกผู้ใหญ่บ้าน พามาเบิ่งบรรยากาศหาหนูนะครับเนาะ สิบ่ค่อยชัดปานใดเด้อครับเด้อ ครับ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้องตอนยามนะครับเนาะ มื้อนี้อยู่หากินอยู่ภาคใต้นะครับเนาะ ลูกอีสานพลัดถิ่น ผมมากับทีมงานนะครับเนาะ มื้อนี้ลูกอีสานหากินปัตตานีนะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็มาสงขลานะครับพี่น้อง มาหาอยู่หากินนะครับเนาะ ไปครับ เบิ่งตอนยามนะครับ ไปครับ ไป โอ้
น่าเห็นสลัด
เชือกขาดเลยครับ
เออ เชือกหลุดไปเลย นู่นบ่วงล่างยังอยู่ แต่ว่าตัวนี้ขาด
ครับ บ่วงล่าง เห็นบ่ครับพี่น้อง ขาดครับตัวนี้
มันบ่ลง มันบ่เข้าแล้ว
ครับผม
เขามันสิออกมาใหม่ที่บัด เขาเป็นเขาเขาหู้ว่าที่บัด
ไม่ มันเข้าหูแล้ว ขาด ขาด
ไป
มาเด็กแล้ว
มาเด็กโพดครับ
เออ ถ้าเฮาหัวค่ำมา มัน
กูบอกให้มาตะเวนแล้วบ่มา บ่เชื่อกู
อันนี้ผู้ใดกินข้าว
มันบ่เกี่ยว กูว่าให้มา
แน่ เริ่มแล้ว ทีมงานเริ่มผิดกันแล้วพี่น้อง เริ่มเว้าบ่ลงรอยแล้ว น่าสิได้ย่างคนละทางแล้ว
บ่เปิดแล้วครับ
บ่เปิด
บ่มีอารมณ์ครับ
เนี่ยแล้ว
บอกให้มันลงไป
โอ้ย โอ้จุย
เหมือนเดิมครับตัวนี้ โอ้
ตัวนั้นดิ ฟังนั่นดิ
เฮาบ่ได้ใส่
คันตัวใหญ่เนาะครับเนาะ
น่าจะ
โอ้
ไปแล้วครับ
ไปครับไป
ถ้าแต่กินข้าวอยู่ครับ เออ
พาได้กินข้าวพี่น้อง
ว่าให้มาตะเวน ตะเวนบ่เชื่อกู
รูที่สอง รูที่สองรูดครับ
รูด
รูดครับ
รูดแปลว่า รูด เว้ย เหยียบ
รูด
ไอ้ยา
บ่เห็นบ่รับปากหลัก
นี่นี่
โอ้ย เหยียบพร้อมพี่น้อง
รูด คือมันรูดไป มันชนไป อ๋อ นะ
มันชนนะครับพี่น้อง มันหลุด แปลว่าชน แสดงว่าตัวใหญ่นะครับนี่ บ่เข้าฮูเลย โอ้ มาตรฐานครับ
ตาย ตาย ตาย
เอาตัวนั้นใส่เลยจ้า
โอ้ ขาดเลย
เอาตัวนั้นใส่เลย ตัวน้ำมือ น้ำมือมึงนั่น เอาใส่เลย
ขาดครับ ไปทั้งบ่วงเลยครับ
เออ ตัวน้ำมือ มือมึงใส่เลย
สองตัวครับ บ่ได้เลยครับ มันใส่บ่ได้เลย เลยครับ
มาสาเพิ่นครับ มาสา
ขาด ขาด เอาอยู่ บ่วงเบอร์ 4 ว่ะ
บ่วงเบอร์ 4 เอาบ่อยู่ครับ คิดเบิ่งว่าตัวใหญ่ส่ำใด ความอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องครับ เห็นไหม ตัวใหญ่
ขาดไปแบบง่าย
มาช้าครับ สิได้เป็นเสือร้องไห้แล้วบัด ของแท้ครับ <laughs> สู้ต่อไปครับ ถ้าเบิ่งยามมื้อเช้าบ่ครับ หรือสิถ่ายามรอบดึกอีกบ่ครับ หรือรอบเดียว โอ้ย บ่มีกำลังใจไปต่อแล้วครับพี่น้อง ฝาก FC คอมเมนต์แนวทางหน่อยเด้อครับ เผื่อมีแนวทางการใส่จั่งใดก็คอมเมนต์มาเป็นแนวทางนะครับผม แต่ทีนี้ใส่ไว้หลายชั่วโมงเติบเนาะครับเนาะ กินข้าวแล้วครับ กินข้าวแลงแล้ว 2 ทุ่มกว่าครับพี่น้องจะมายาม มันก็
2 ชั่วโมงก็บ่โดนดอก แต่ว่ามันออกตะเวน
บางมื้อมันนะครับเนาะ อ๋อ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เบิดแล้วบ่ครับนี่ เหลืออยู่ครับ เดี๋ยวถามเบิ่งอีกนะครับพี่น้อง ไปครับไป
เชิญ
อุปสรรค อุปสรรคการเดินทาง
เขาจะเห็นมันบ่มีทางเข้า
เป็นที่สุดท้ายที่เราจะเข้ามานะครับ
หลังสุดท้ายแล้วครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งครับ ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ฝนตกตอนหนึ่งหั้นแหละครับ น้ำขึ้นครับพี่น้อง
เอาตอนเขามาคือต้องบ่มีน้ำ
ฝนตก
จั่งไหนเนาะครับเนาะ เหมือนเดิม
อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่วิ่งนะครับ
บ่แล่นเลยครับพี่น้อง
อันนี้เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิม
คือเก่าครับ
ขาดแล้ว มือ
มือขาดไปแล้ว
ไปเลย
โอเค เดี๋ยวนี้มา
เบิดแล้วบ่ ยังไปพูด
บ่รู้อะ
ฮะ เมื่ออะไร
หนูไม่วิ่ง ทีนี้ก็ไม่วิ่งนะครับ
ครับผม
ไม่พลาดตัดขาด
ไม่ มันวิ่งตามท่อ
ผ่านแล้วครับพี่น้อง สำหรับ FC ท่านใดมีแนวทางก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยครับผมว่าการใส่จั่งใดนะครับเนาะ แต่ที่นี่ทีมงานเรามีวิธีของเขาเนาะ เป็นมืออาชีพนะครับ เพิ่นว่าเป็นพอได้กินได้อยากแหละครับ แต่ว่ามื้อนี้มาช้านะครับ หลุดพี่น้องครับ ครับผม ผมทีมงานลาไปก่อนนะครับเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ